วันนี้จอยสบายๆจะมาเปิดครัวทำไข่เจียวหมูสับ <laughs> แหมแค่ไข่เจียวหมูสับยังจะมาอวด โอเคค่ะ เดี๋ยวโชว์ค่ะ เดี๋ยวโชว์ ไม่รู้จะทำเมนูอะไรค่ะ ก็สิ้นสุดที่นี่แหละ ไข่เจียวหมูสับ ไม่มีอะไรจะทำแล้ว กินไปเถอะ กินไปเถอะ ใช้น้ำมันหมูค่ะ ใช้น้ำมันหมู แม็กกี้มาแล้ว ใช้น้ำมันหมูเพื่อความหอมและเพื่อสุขภาพที่ดี ใกล้สำเร็จแล้วค่ะ ใกล้สำเร็จ มีกองเชียร์ค่ะ มีกองเชียร์อยู่2ตัว จุ้งเงียว จุ้งเงียว รอสักครู่นะคะ คุณแมว รอสักครู่นะคะ ไข่ดิฉันใกล้จะสำเร็จแล้ว คุณต้องมีความอดทนค่ะ จุ้งเงียว จุ้งเงียว โอเค น่าจะใช้ได้แล้ว เรียบร้อยค่ะ เมนูสำหรับวันนี้ บอกแล้วว่าครัวจอยสบายๆต้องกระทะดำ โอเค เรียบร้อยค่ะ แม่ครัวขยันค่ะ กระทะเลยดำ เป็นเอกลักษณ์ Enjoy.